ส่องเลขปากนาค อ่างน้ำมนต์หน้าเกาะคำชะโนด เลขฮิตเกลี้ยงแผง หาซื้อไม่ได้แล้ว โดยที่บริเวณลานบวงสรวง หน้าเกาะคำชะโนด ยังเนืองแน่นไปด้วยชาวบ้าน นักท่องเที่ยว และผู้คนเดินทางมาทั้งบนบาน และแก้บนหลังได้โชคลาภ จุดที่ไม่พลาดในการส่องตัวเลข คืออ่างน้ำมนต์ยักษ์หน้าเกาะ ซึ่งพ่อจ้ำได้สร้างไว้สำหรับส่องเลขน้ำตาเทียน งวดนี้หลายคนเห็นเป็นเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ ห้าสาม ขณะที่หลายคนตามตัวเลขยอดเงินปากนาค ซึ่งยอดเงินปากนาคคือ สี่หมื่นหกพันสามสิบเจ็ด บาท